เกิดมาดีไม่มีดีแล มีไปแล้วที่ที่ยังชาย มีความรักเราก็เป็นร็อก มีแต่จะชอบถ้าชักทางโชว์เกิดเมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทยต้องแต่งอย่างไทย เต้นรำวงสามเช้าไม่เป็นภาษาคนไทย หากดนตรีไม่มีพิษภัย แต่ยังไงไม่ควรคิดอื่น มีกันลามีเอกลักษณ์ ให้ฟูมฟักในความเป็นไทย เรื่องของรักเป็นเรื่องคนดำ เรื่องของรักเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินเหล้าเจ้าคนเดียวผิดหวัง นิดหน่อย ไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รัฐบาลน่าสงสารก้มหน้าทำงานยืนสู้พ่อค้าไม่ไหวเอารัฐเอารถน้ำของคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานพันพันรัฐบาลน่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์ทั้งแรปทั้งร็อกเข้มงวดกวดขันพวกลูกหลานเขาลงรัฐบาล ความเป็นไทยยังคืออุดมการณ์ทันที แต่บัดนี้กำลังจะถูกหลอ ละลาย ความเป็นไทยในสายตา โลกาพินาศ มีโอกาสถึงล่มสลายเพราะนายทุน เรื่องของรัฐเป็นเรื่องคนดำ เรื่องของรัฐเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแค่ไทยกับลาวกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวผิดหวัง นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไป ไม่รู้ เมื่อไร คนไทยและถึงจะรักของไทย รัฐบาลคุณน่าสงสารต้องมาทำงานจนสู้พ่อค้าไม่ไหวเอาแรกเอาล็อกล้างบอกคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมัน รัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์ทั้งแรปทั้งร็อกทั้งงวดกลัวขัดเพราะกลัวลูกหลานเขาหลงวัฒนธรรม อย่าหลงวัฒนธรรม ขอเสียงปรบมือให้โขนไทยของเราเลยครับ อยากจะบอกว่าผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็ มีสิ่งที่งดงามมีประเพณีที่ดีงาม อย่างเช่นวันนี้นะฮะบุญกฐิน ก็คงไม่ค่อยจะมีชาติไหนที่เป็นเหมือนชาติไทยของเรา และที่สำคัญ พวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ล้วนแล้วแต่รักประเทศ ขวานทองของเราแห่งนี้ขอเสียงคนไทยหน่อยได้ไหม ประเทศไทยจงเจริญ